A few moments later.
ตื่นเช้ามา ฉันต้องเจอแม่เลี้ยงใจร้ายอีกแล้วเหรอเนี่ย เปิดไฟดีกว่า ชีวิตมันเศร้า จะเปิดไฟตรงนี้นิดนึงเลือกไฟนิดหน่อย อุ๊ยสีฟ้าซ้ำกันก็คงไม่สวย สีเหลืองเขียวม่วงแล้วกันแล้วก็ ความ ชมพู ไม่อยากตื่นไม่อยากให้เช้าเลยอะ เบื่อจริงๆเลย ไม่ให้เรียกร้อนเนี่ย โอ้ยลำเอียงชะมัดเลย อืม เดี๋ยวต้องลงไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวจะต้องมาเลือก เสื้อผ้า ดีกว่า แม่เลี้ยงเนี่ยนะ อ่ะเลือกเสื้อผ้าดีกว่าแม่เลี้ยงเนี่ยนะ ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้เราบ้างเลย ซื้อแต่ให้ลูกของตัวเอง ลำเอียง เอ๊ะเสื้อผ้าอะไรดีนะ จะเลือกทำไมเนี่ยฉันเสื้อผ้าก็มีน้อยนิดจะเลือกทำไม โอ้ย เบื่อจริงๆเลย อยากมีเสื้อผ้าใหม่ๆเหมือนเขาบ้างจังเพื่อนที่โรงเรียนอะมีเสื้อผ้าเยอะแยะกันมากเลย ไป เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกันค่ะทุกคน และนี่คือชีวิตของฉัน โอ้ย เมื่อยขาฉันมา นี่ไงลงมาได้สักทีค่ะทุกคน นี่แกอย่าลืมไปกวาด บ้านด้วยนะ ค่ะ โอ้ยซักผ้าอีกแล้ว เอ้ยผ้ากับกองบนภูเขาเลยเนี่ย ทำไงดีเนี่ยอาบน้ำก่อนละกัน อาบเสร็จแปรงฟันสักหน่อย ชึบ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  แปรงฟันเสร็จหวีผมสักหน่อย เปลี่ยนเสื้อผ้าชึบ ชึบ เรียบร้อยเอาเสื้อผ้า ไปซักดีกว่าเดี๋ยวคุณนายเอ้ยไม่สิเดี๋ยวแม่เลี้ยงด่าแทบจะเป็นคุณนายแล้วนะนะ โอเคต่อไป ไปไปหา แม่เลี้ยงกัน นี่วันนี้ฉันจะไม่อยู่บ้านนะ ก็แล้วก็นี่แกไปกวาดใบใบไม้หน้าบ้านฉันด้วย แล้วก็ซักผ้าถูพื้นล้างจานนะฉันกับลูกจะไปซื้อของข้างนอก ค่ะค่ะ ไปแล้วเหรอเนี่ย โล่งใจจัง ต่อไปก็ต้องเปิด หน้าต่าง เทียนเปิดเพลง สบายสบาย ต่อไปก็มาถูพื้นห้องน้ำอีก เหนื่อยจริงๆเลยชีวิตของเราเนี่ย บอกเลยนะคะว่าชีวิตของเราเนี่ย เจออะไรเรื่องร้ายๆมาเยอะมากๆเลย เฮ้ย แต่ดูกันค่ะว่าจะเจอกันอะไรมาบ้าง เริ่มค่ะต่อต่อ ถูพื้นเสร็จแล้ว เก็บ ไม้ถูพื้น ให้เข้าที่ แต่ยังไม่สะอาดอีกนิดละกัน นิด อีกนิด เสร็จสักที ต่อไปก็ต้องมาขัดห้องน้ำอีกโอ้ยเหนื่อยใช่ไหมเลย แม่เลี้ยงของเราเนี่ยใจร้าย น่าดูเลย เหมือนสินโนเนล่าเลยอ่ะ ใครว่าไม่สินโนเนล่าบ้างคะคอมเมนต์ด้วยนะ เสร็จแล้ว เอาเสื้อผ้า ของแม่เลี้ยงไปไว้ ก็เสื้อผ้าของเราเนี่ยก็ต้องไว้ที่โซฟาก่อนละกันนะค่อยมาเก็บ มีงานอีกเยอะเลย ต่อไป งานอะไรต่อนะ ก่อนไปทำงานก็เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนดีกว่า เสร็จแล้ว ก็ต้องไป อืมต้องไปอะไรอีกล่ะ เอาอาหารให้แมวเหรอใช่แล้วจ้าเอาอาหารให้แมว แมวจ้า เอาอาหารจ้า อืมก็ต้องเอาอาหารให้แมวอีกแล้ว เหนื่อยเหนื่อยวันนี้ฮะ ทำไมจานกองเหมือนภูเขาเลยล่ะเนี่ย ตายละ ล้างก่อนละกัน แต่ก็หิวข้าวเลยนะเนี่ยแต่ก็ต้องทำเอ้า เดี๋ยวจานแตกเอ้าใส่ไม่ได้อีกเอาไงดีล่ะ งั้นก็ใส่ไว้ตรงนี้เลยละกัน อืมๆ ว่าก็ใส่ไม่ได้ตรงนี้ล่ะอ่ะใส่เสร็จแล้ว ต่อไปเอาอาหารให้แมว โอ้ยเจ้าแมวอาหารได้แล้วจ้า กินเสร็จก็ไปนอนได้แล้วจ้า โอ้ยต่อไปก็ต้อง มาทำอะไรดีเนี่ย เอาอาหารให้แมวใส่ในถาดแมวอีก เป็นลูก บุญธรรมนี่มันก็แย่เหมือนกันนะเนี่ย โหเงินมาจากไหนเนี่ย อุ้ย เงินเยอะมากเลยอะหิวแล้วด้วย ก็ต้องทำ ต้องกวาดใบไม้ให้เสร็จก่อนแล้วก็รดน้ำต้นไม้อีก โอ้ยงานบ้านนี่มันเยอะยุ่งยากจริงๆเลย กวาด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  กวาดดีกว่า กวาดเก็บของให้เข้าที่แล้วก็เปิด ไอ้น้ำ กวาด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 ตอนนี้ เจ็บมือ เมื่อยขาไปหมดแล้วเนี่ยกวาดเสร็จแล้วก็ต้องมารดน้ำต้นไม้อีกหลายเรื่องจริงเลยเรา ดอกไม้เนี่ยก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สวยเหมือนเราเลย <laughs> อยากเล่น รดน้ำต้นไม้ดีกว่า อืม แล้วเสร็จแล้ว ต่อไปก็ไปหาอะไรกิน ไหนดูซิว่าตู้เย็นมีอะไรกินบ้าง ดูสิ มีอะไรกินบ้างเอ่ย เปิดชั้นหนึ่งสองสองฟรีส เอิ่มกินไอศครีมก่อนละกัน โอ้โหไม่มีอะไรกินเลยเนื้อปลาก็เบื่อละไม่อยากกินแล้วอยากกินอะไรใหม่ๆบ้างอ่ะ เออเอาไงดีล่ะทีเนี้ยงั้นกินนมไปก่อนละกันเผื่อจะอิ่ม เทนมลงไป กินนมดีกว่า <coughs> กินนมเลยละกัน โอ้โห ก็ยังไม่อิ่มอยู่ดีอ่ะ ทำไงดีนะเอ๊ะ นี่มันเงินนี่นะ เยอะมาก ขอสักนิดนึงละกันนะคะ คุณแม่เลี้ยง เอาไปแค่ยี่สิบบาทก็พอ เดี๋ยวแม่เลี้ยงจะจับได้ ไปค่ะทุกคนไปซื้อของกินกันดีกว่า อืมก่อนไปเนี่ยจะต้องมาแต่งตัวให้สวย ก่อนละกัน หรือว่าจะเอาชุดเดิมดีชุดใหม่ดีกว่าไปค่ะไปแต่งตัวกัน อืม ชุดนี้สวยนะสวยแล้วจริงแต่ว่า รองเท้าไม่มีใส่คู่มันไม่แมทช์กันเลยค่ะทุกคน อืม แล้ว ใส่รองเท้ากับอันนี้ละโอ้โหไม่คู่กันเลย สีน้ำตาลสีม่วงโอ้โห น้ำตาลกับดำก็ไม่คู่กัน แล้วชมพูม่วงมันก็ไม่ได้อีก อืม ชุดเดิมนั่นแหละดีละ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย แค่นี้ก็พอ เก็บของให้เขาที แต่งตัวแบบนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาแค่นี้ก่อนละกันปิดไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ไปซื้อขนมกันค่ะ ไปซื้อขนมกัน ถึงสถานีรถไฟแล้วค่ะ อ๋อพี่ตัวตลกค่ะนั่นอะไรอะครับพี่ตัวตลก ไหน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 อ่ะไหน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  โอ้โอ้ หันซ้ายหันขวาไม่มี เก็บของดีกว่า อ่ะ รถไฟกำลังจะไปแล้วเหรอเนี่ย งั้น คือเรื่องแล้วเหรอคะหนูขอตัว ไปก่อนละกันนะคะไปละจ้า ขึ้นรถไฟกันค่ะทุกคน รถไฟมาถึงห้างสรรพสินค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะเราก็ถึงห้างสรรพสินค้าเรียบร้อยค่ะก็เดี๋ยวเราจะไปกินแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะทุกคนมาที่นี่ประจำเลยเอ๊ะ มันก็ไม่ประจำหรอกนะ เออ นะคะ มากิน แฮมเบอร์เกอร์กันค่ะทุกคน เออโต๊ะไม่ว่างอ่ะนี่ไงโต๊ะว่างแล้ว เออตั้งเงินก่อนดีกว่า เออ น้ำขวดสิบบาทใช่ไหมคะขอน้ำหน่อยละกันนะคะขอแห้ง เดี๋ยวกินแฮมเบอร์เกอร์แล้วขอแห้งนะคะขอกินน้ำหน่อยละกันนะคะ โอเคมา มาเลือกแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะทุกคน นี่เลือกให้มันเอ๊ะ มันมีหลายเมนูนี่นะ เอาธรรมดาดีกว่าน่ากินกว่าเยอะเลย อืมเลือกเบคอน อามชีสแล้วก็มะเขือเทศ เนื้อหมู ผักกาดแล้วก็ปิดทับด้วย เอ่อแฮมเบอร์เกอร์ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็อะไรล่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ แคบหมูเหรอไม่รู้ดิ แล้วก็ ถึงเวลาเอ๊ะโอ้โหเงินมึง ยี่สิบสี่บาทบวกอีกสิบบาทยี่สิบห้าบาทไอ้ยาทำไมมันแพงอย่างนี้ล่ะเนี่ย เอ้ยแต่อย่างน้อยเราก็ผ่านมาสามสิบบาทแล้วนะ กินก่อนดีกว่า อย่าเสียเวลาเลยทุกคน อืม อร่อยต่อไปค่ะ อร่อยมากอืมอืมอร่อยอร่อย <coughs> ติดคอ น้ำหน่อย โอเคได้กินน้ำแล้ว ลื่นคอเลยค่ะ โอเคทุกคนทุกคนโอเคเดี๋ยวจะจ่ายตังค์ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เออทั้งหมดยี่สิบห้าบาทครับ ค่ะนี่ค่ะยี่สิบห้าบาท นี่ค่ะยี่สิบห้าบาทครับโอเคแค่นี้นะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย